สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณคำหรือพี่รามพระเอกจากเกมอารยาตัวจริงเสียงจริงต้นฉบับผู้ไม่กลัวผีครับ แต่ว่าต้องดูหนังผีแล้วก็เอามาพูดเป็นคลิปให้ฟังตลอด หลายๆ ครั้งพี่โอก็พูด ให้หนังผีมันไม่น่ากลัวจนได้นะครับ แต่ว่าคนที่ฟังคลิปพี่โอน้องๆเพื่อนๆพี่ๆนี้หลายๆคนยังคงเป็นคนกลัวผีอยู่และพี่โอจะพยายามทำให้ทุกคนเลิกกลัวผีเพราะว่าผีไม่มีอะไรน่ากลัวเลยแต่ว่าทุกคนสามารถสนุกกับหนังผีได้ครับถ้าหนังผีนั้นมันสนุกหนังผีหลายๆเรื่องเอาแต่หลอกเอาแต่หลอนแบบนั้นไม่สนุกแบบนั้นไม่ชอบแต่หนังผีที่มีเนื้อเรื่องพี่โอชอบหนังผีที่มีการสืบสวนมีเหตุมีผลมีการกระทำของผีการกระทำของคนที่มีต่อผีอย่างพวก Conjuring พวก The Other พวก Sixth Sense พวกนี้ชอบนะครับเรื่องนี้ Ghost of War หนังปี สองพันยี่สิบ เข้าฉายวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชนกับยายบะอย่างจังเลยต้องเรียกยายบะนะครับไม่ใช่ยายบ้ายายบ้าหมายถึงผู้หญิงสติไม่ค่อยดี นอกจากชนกับยายบะแล้วก็ยังชนกับเรื่องสีดา สีดานี้ไม่เท่าไหร่ไม่ค่อยมีคนดู สองศูนย์สี่หก แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง Office Uprising ซึ่งเป็นเรื่องน่าประหลาดมากพระเอกคนนี้ ชื่ออะไรนะ เอ่อเบลน เบลนตัน ชูชู อ่านไม่ออกพี่โออ่านชื่อเขาไม่ออกเขาเป็นพระเอกทีวีเรื่องไททันนะครับแต่ว่า เรื่องก่อนหน้านี้นี่คือเรื่องนี้ Maleficent แสดงอุ๊ยปิดราคาก่อนแสดงเป็นเจ้าชายฟิลิป ปิดราคาเดี๋ยวขายไม่ออก แสดงเป็นเจ้าชายฟิลิปแต่ว่าพอหลังจากภาคสองเขาก็เปลี่ยนตัวเจ้าชายฟิลิปไปเป็นคนอื่นตอนนั้นพี่โอคิดว่าปกติแล้วการเปลี่ยนตัวดาราเนี่ยมันจะมีสาเหตุหนึ่ง คือสาเหตุก็คือเรื่องของดารานิสัยไม่ดี พี่โอก็สงสัยแล้วเอ๊ะคนนี้จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแต่พอมาทราบข่าวจริงๆนะครับไปติดตามข่าวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดเราจะพูดผิดปรากฏว่าเขาติดคิวถ่ายทีวีเรื่องไททันนี่แหละก็เลยต้องเปลี่ยนเจ้าชายฟิลิปเป็นคนอื่นในภาคสอง ดาราคนอื่นๆนะครับ เอาตัวใหญ่ก่อนผู้กำกับ นอกจากตัวอย่างเรื่องนี้จะทำให้เราอยากดูมันมีความน่าดูมากฉายในเมืองไทยฉายตัวอย่างไปประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ก่อนที่จะเข้าโรงที่จะฉายหนักๆก่อนนั้นนั้นฉายนิดหน่อยยังไม่กระตุ้นเท่าไหร่แต่พอฉายย้ำแล้วย้ำอีกมันก็เลยทำแล้วโปรโมทว่าผู้กำกับเนี่ยชื่อ Eric Bress นะครับมาจากเรื่อง Butterfly Effect ซึ่งเป็นหนังที่พี่โอชอบมากเรื่องนั้นอยู่ในปี สองพันสี่ นักวิจารณ์ให้คะแนนต่ำมากให้ไปแค่ สามสิบ เต็มร้อยโดยเฉลี่ยแต่ประชาชนอย่างเราเนี่ยให้คะแนนสูงมากให้ถึง เจ็ดจุดหก เต็ม สิบ โดยเฉลี่ย จากคนโหวตเป็นพันเป็นหมื่นคนนะครับเราก็เทียบกันได้หนังเรื่องไหนที่นักวิจารณ์ไม่ชอบแต่คนดูชอบเนี่ย เรารู้ตัวเราเลยว่าเราจะดูหนังแบบนักวิจารณ์หรือจะดูหนังแบบคนดู ในกรณีนั้นพี่โอก็ต้องดูแบบคนดูแล้วเราก็จะสนุก ดูแบบนักวิจารณ์อย่างเช่นคอยจับผิดมันก็จะไม่สนุก เรื่องนี้ก็เช่นกัน เรื่องนี้นักวิจารณ์ก็ให้คะแนนต่ำแต่ว่าสูงกว่า Butterfly Effect พี่โอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผู้กำกับคนนี้เขาไปทำอะไรมาตลอด สิบสี่ ปีนะครับ ไม่ได้กำกับเลยแต่ว่าเขาเป็นคนเขียนบท เขียนบทงานเขียนก็ไม่ได้เยอะ นอกจาก สอง เรื่องนี้ก็มีเรื่อง Final Destination อยู่ สองสาม ภาคนะครับ ซึ่งการเขียนบทของเขาเราก็รู้เลย ถ้าเอ่ยชื่อหนังอย่างที่พูดมาเนี่ย Butterfly Effect Final Destination หนังมันต้องสนุกแน่นอน เรื่องนี้จัดอยู่ในประเภท Horror Thriller และ War ก็คือหนังสยองขวัญ ตื่นเต้นระทึกขวัญ และเป็นหนังสงคราม นี่เสน่ห์ของมันอยู่ตรงนี้ มันเป็นหนังผีที่อยู่ในหนังสงคราม พร้อมๆกัน ปีก่อนหรือปีที่แล้วเนี่ยเรามีหนังผีอยู่เรื่องหนึ่งแต่ว่าเป็นไม่ใช่ผีไม่ใช่ผีหลอนเป็นผีซอมบี้นะครับ ก็เป็นทหารไปเจอกับการทดลองของของเยอรมันหรืออะไรนี่แหละ เกี่ยวกับซอมบี้เรื่องนั้นพี่โอจำไม่ได้แล้ว แต่จำได้ว่ามันก็ค่อนข้างสนุกนะ เรื่องนี้เห็นตัวอย่างแล้วว่าทหารทั้งห้าคนนี้ได้รับมอบหมายให้มาประจำการที่บ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่อยู่ในฝรั่งเศส ซึ่งในสมัยนั้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ห้าสิบ นี่แหละส่งช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ฝรั่งเศสถูกเยอรมันหรือนาซียึดนะครับ แล้วก็บ้านหลังนี้เจ้าของบ้านหลังนี้นี่นี่สี่คนนี้ เอ่อเจ้าของบ้านคือใคร เจ้าของบ้านคือชอนทูบนี่นะครับ เห็นชื่อไหม เจ้าของบ้านและภรรยาลูกสาว ลูกชาย ถูกฆ่าตายในขณะที่เขายึดบ้าน ก็จึงเป็นสาเหตุให้เจ้าของบ้านทั้งสี่ตามหลอกตามหลอนเวียนวิญญาณคือยังมีภาระยังมีความคั่งค้างและมีความแค้น มันก็จะไม่ไปไหนเออพวกเขาก็จะไม่ไปไหน พี่โอพยายามจะไม่พูดคำว่ามันนะครับ เดี๋ยวเขาว่าไม่สุภาพ ผี เดี๋ยวผีว่าไม่สุภาพ ผีเขาผีทั้งหลายเนี่ยก็จะไม่ไปไหน วนเวียนอยู่อย่างนี้คอยตามฆ่าตามล้างแค้น และนั่นก็เป็นสาเหตุที่ในตัวอย่างหนังเราเห็นแล้วว่าเมื่อห้าคนนี้เข้ามาประจำการที่บ้านหลังนี้ ทีมก่อนหน้านั้นเขาก็รีบขนข้าวขนของออกไปเลย และเข้ามาในเวลาที่เยอรมันจะกลับมายึดบ้าน คือบ้านหลังนี้เยอรมันยึดไปแล้วฆ่าคนพวกนี้แล้ว แล้วฝรั่งเศสหรือพันธมิตรก็กลับมายึดคืนได้ แล้วก็ส่งทหารมาประจำการตลอดเวลา แต่ในเวลาที่เขาทั้งห้าคนมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ ทหารเยอรมันบุกมาจะยึดบ้านอีกครั้ง ปรากฏว่าทหารเยอรมันถูกฆ่าตายหมดเลย อย่างง่ายดายด้วยวิธีเดียวกับที่สี่คนนี้ ถูกฆ่าสี่คนนี้เอา เอาบันทึกคือก็คือพวกเขานี่แหละเจอบันทึกเจอประวัติ แล้วก็ฝัน ว่าสี่คนนี้ตายยังไงนะครับในตัวอย่างบอกหมดอันนี้ตรงนี้ยังไม่ได้สปอยนะ ก็มีลูกชายถูกกดน้ำตาย ลูกสาวถูกแขวนคอตาย พ่อ ถูกเผาตาย แต่ เมีย ไม่รู้ เป็นยังไงเดี๋ยวพี่โอจะสปอยตอนหลังนิดเดียวนะครับว่าเมียนี้คือตัวสำคัญของเรื่องนี้ทำให้ผีเหล่านี้แหละ มีอำนาจมีพลังแล้วก็ทำลายล้างชาวเยอรมันได้ แต่เมื่อชาวเยอรมันที่มายึดทหารเยอรมันทหารนาซีที่มายึดบ้านตายไปเกลื่อนกลาดคนห้าคนยังมีชีวิตอยู่แต่ทหารเยอรมันห้าสิบคนตายหมดตายเกลี้ยงตายตายเพราะถูกพวกนี้ยิงด้วยนะครับแล้วตายเพราะโดนผีหลอกด้วย โดนผีฆ่าด้วย แต่ผียังไม่ไปไหน ยังตามหลอกตามหลอนแล้วทีนี้ก็เหลือห้าคนนี้ให้ผีมาตามหลอกหลอนบางคนก็ถูก ทำแรงๆ ซึ่ง มันก็เป็นเหตุให้เราคิดในเรื่องว่าเอ๊ะมันแปลกจังเลย ทำไมถ้าในเมื่อเราอยู่ข้างเดียวกัน ทำไมผีถึงต้องมายังหลอกอยู่แล้วทำไมผีจะต้องเล่นแรงด้วยอย่างเช่นจับกดน้ำบ้างให้เห็นภาพในอดีตแล้วก็อย่างเช่นเอ่อตีมือ จนนิ้วหัก มันเป็นเรื่องที่ มันเกินไปหรือเปล่าก็ในเมื่อคนข้างเดียวกันมาช่วยกันแล้ว ก็น่าจะพอใจน่าจะไปไปผุดไปเกิด มันก็เลยเป็นสาเหตุให้พวกเขาต้องหาคำตอบว่าทำไมวิญญาณเหล่านี้ถึงยังไม่ไปเกิด แล้วเขาก็พบความจริงที่มันน่าสยดสยองยิ่งกว่านั้น ผีต้องการอะไร ผีต้องการให้พวกเขาทำพิธีฝังศพ ทำพิธีศพอย่างสมเกียรติใช่ไหม ผีต้องการ ที่จะสะสางเรื่องราวต่างๆที่ค้างไว้ในอดีตและให้คนพวกนี้ทำแทนใช่ไหม อันนี้ต้องไปดูในโรงภาพยนตร์นะครับพี่โอไม่สปอยแต่สิ่งที่พี่โอจะสปอยต่อไปเนี่ย มัน เล็กน้อยแต่ อาจจะทำให้เราเดาได้แต่พี่โอพยายามจะให้เดาไม่ได้นะ เพราะว่าสาเหตุที่จะต้องพูดก็เพราะมันอึดอัดมากมันอัดอั้นมากดูเรื่องนี้แล้ว แรกๆก็ อืมบางฉากบางตอนมันก็ดูไม่สมเหตุสมผล แต่ มันไปเฉลยท้ายเรื่องหมดเลยครับ ก็ อย่างเช่นเดินวนเป็นวงกลมหรือ หรืออยู่ดีๆจากตรงนี้มาโผล่ตรงนี้อยู่ดีๆ ภาพมันกระโดดภาพมันตัดภาพบางบางสิ่งบางอย่างมันหายเหมือนกับ เหมือนกับถ่ายทำไม่ดีอ่ะเหมือนเหมือนเขาเรียกถ่ายอะไรนะภาพภาพโดดเขามีภาษาการถ่ายทำเขาเรียกไม่ไม่ continue อ่ะ แต่กลายเป็นว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ ที่เราเหมือนเห็นว่าผิดพลาดเหมือนกับว่ามันน่าจับผิดกลายเป็นเฉลยในหนังหมดเลยเฉลยตอนท้ายเรื่องหมดเลย โอ้โห เด็ดจริงๆครับ Butterfly Effect ก็เป็นเรื่องที่พี่โอชอบ Final Days เราไม่พูดถึงนะเขาแค่เขียนบท เขากำกับเรื่องเดียวเรื่องนั้นมันแค่ ภาษาไทยเราเรียกเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวเมื่อทำบางคนบางคนทำอะไรนิดๆหน่อยๆในที่ที่ห่างไกลมันอาจจะส่งผลกระทบถึงคนบางคนที่อยู่ไกลลิบลับได้ อันนี้เป็นเรื่องจริงที่วิทยาศาสตร์พยายามจะพิสูจน์และพยายามอธิบายให้ คนทั้งหลายได้เข้าใจอยู่ พี่โอว่า แนวคิดของเขาค่อนข้างล้ำนะครับแต่ว่าบางคนอาจจะไม่ชอบ หนังประเภทนี้ก็เลยให้คะแนนต่ำโดยเฉพาะนักวิจารณ์ให้เรื่องนี้เพียงแค่สามสิบเต็มร้อยแต่ประชาชนก็ยังให้ ไม่มาก เออไม่ใช่สิเรื่องนี้นักวิจารณ์ให้สูงกว่าเรื่องที่แล้ว Butterfly ได้สามสิบเรื่องนี้ได้สามสิบแปดแต่ประชาชนลดความชอบลงมาจาก เจ็ดจุดหก เหลือ ห้าจุดห้า กดคะแนนกันจังเลย สาเหตุที่กดคะแนนเดี๋ยวพี่โอจะบอกตอนนี้จะสปอยแล้วนะครับ นั่นก็คือ หนังเรื่องนี้ หลอกคนดู อ้าวถ้ายังไม่อยากยังฟังสปอยปิดเลยนะครับ แต่ถ้าอยากฟังสปอยก็สปอยต่อ เราเคยดูหนังประเภท The Sixth Sense ตอนจบ ตัวเอกเป็นผีเฉย ดูหนังเรื่อง The Other ตอนจบ คนก็เป็นผี ผีผีคนคือผีในโลกของผีนะครับคนคือผีของผีในโลกของผี เรื่องของ M เอ่อ M. Night อีกเรื่องหนึ่ง The Village ปรากฏว่าหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเป็นสถานที่อุปโลกอันทะเบ้อเริ่มด้วย เรื่องนี้ก็หลอกคนดู สิ่งที่เราเห็นมาทั้งหมด ในเรื่อง มันไม่ใช่เรื่องจริงเลย ต้องย้อนไปดูอีกเรื่องหนึ่งที่พี่โออยากจะพูดถึงคือเรื่อง The Ring นะครับ หนังเรื่องนี้สาเหตุที่คนดูให้คะแนนน้อยพี่โอคิดว่าเนื่องจากคนดูหลายๆคนณปัจจุบันนี้เป็นคนที่ดูหนังเยอะ และจะคิดว่าหนังเรื่องนี้มีความประติดประต่อมีความเหมือน กับเรื่องอื่นๆที่เคยมีมาแล้ว แต่ว่าเปลี่ยนสถานการณ์เป็นสงครามเท่านั้นเองสถานการณ์ในสงครามโลกครั้งที่สองเท่านั้นเอง ในเรื่อง The Ring เนี่ย ผีใน วงกลม ผีในบ่อน้ำ โผล่ขึ้นมาหลอก คนหนังสนุกทั้งเรื่องเลย พอตอนท้ายเรื่องหรือเรื่องต่อไปกลับเฉลยว่า โลก ในที่มีผีเดอะริงเนี่ยมันเป็นโลก virtual reality เป็นโลกที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ พอจะคิดออกแล้วพอจะเดาที่เหลือพี่โอให้ไปเดาเองในเรื่องว่า หนังเรื่องนี้มันเป็นยังไงแต่ขอบอกว่ามันเด็ดมาก เมื่อทุกคนค้นพบว่า มันไม่ใช่ความจริง ทุกคนก็เลย ต้อง ทุกคนเป็นคนดีนะครับ ทุกคนก็พยายามที่จะช่วยเหลือวิญญาณร้ายเหล่านี้ ซึ่งวิญญาณเนี่ยตอนหลังเพราะเนื่องจากความแค้นมันสูงมากไม่รู้ไปอิงกับญี่ปุ่นหรืออะไรมากมาย วิญญาณได้ทิ้งคำสาปไว้ และคำสาปนั้นมันมีคำว่า พี่โอก็จำไม่ได้นะ True Wallet หรืออะไรเนี่ย True Wallet True Wallet ประมาณนี้ มันเป็นคำสาป และสิ่งที่เป็นเรื่องจริงก็คือ ที่นี่ไม่ใช่เยอรมัน คนกลุ่มนี้ไม่ใช่ฝรั่งเศส แต่จะเป็นอะไรที่ไหนอย่างไร รวมทั้งคนทั้งหมดด้วยไม่ได้ทำภารกิจในสงครามโลกครั้งที่สอง เป็น เรื่องราวอย่างไรไปดูในโรงภาพยนตร์เองจะจบอย่างไรจะสนุกหรือไม่ไปตัดสินกันเอาเองนะครับแต่ตัวพี่โอเองพี่โอพอใจที่โดนหลอก แต่พอเห็นภาพอ่ะ ก็นึกว่า พอรู้ตัวว่าโดนหลอก อีกแล้วเหรอเนี่ยในใจก็ อีกแล้วหลอกเราอีกแล้ว แต่พอมันเดินเรื่องไปต่อจากนั้นว่าอ๋อพอเดินโดนหลอกแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าจะจบลงแค่นั้นตัวละครยังมีความคิดมีจิตสำนึก ที่จะช่วยเหลือผู้คนช่วยเหลือผีผี อันนี้ก็เลยทำให้เรารู้สึกพอใจขึ้นมาบ้าง ก็เลยให้คะแนนเรื่องนี้ได้ เจ็ดเต็มสิบครับถือว่าพี่โอพอใจ พอสมควรทีเดียวครับ นอกจากพระเอกคนนี้ก็ อะไรนะใครกันนะนี่ไม่รู้จัก เอ่ออีกคนหนึ่งคนนี้จะมาจากเรื่อง เรื่อง Wreck It Ralph กับเป็นตัวพากย์เสียง แล้วก็ ไม่ไม่ ไม่ค่อยรู้จักกันทั้งนั้นแหละไม่เอาก็ข้ามไปถ้าถ้าอยากรู้จักจริงๆก็ไปหาข้อมูลเอานะครับ ไอ เอ็ม ดี บี ดอท คอม box office box office mojo ดอท คอม อะไรประมาณนี้ ก็อยากให้พี่โอคุยเรื่องหนังเรื่องเพลงเรื่องกินเรื่องเที่ยวสนุกกับของสะสมและภาษาไทยก็มาเป็นเพื่อนเฟซคุยกันได้ที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช โอ เค นิติเทพนี้ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โอ เค นิติเทพ กดติดตาม Subscribe ไลค์วิวแชร์กดไลค์เพจด้วยชอบคลิปนี้กดไลค์ให้ด้วยนะครับชอบพี่โอพูดคลิปกรุณากดไลค์ให้ด้วยเพราะว่าจะทำให้คนอื่นๆได้เห็นคลิปเพิ่มขึ้น มีหลายคนที่บอกชอบคลิปพี่โอ แต่พี่โอดูคลิปที่เขาบอกชอบแล้วปรากฏว่าไลค์ศูนย์อย่างเงี้ย ก็แอบเสียใจเล็กน้อยนะครับ ขอบคุณท่านสมาชิกทั้ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก ท่านแล้วใกล้จะ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วดีใจจังเลย เป็นสมาชิก YouTube Premium หรือไม่ก็ดูคลิปของพี่โอยาวๆ และถ้าซื้อป๊อปคอร์นโค้กเป๊ปซี่เข้าโรงหนังก็เอาออกมาทิ้งให้เขาด้วยเพื่อลดการสัมผัส ตอนนี้ประเทศไทยกำลังจะเสี่ยงกับโควิดรอบที่สองนะครับ ก็ขออย่าให้มันเกิดขึ้นเลย เราต้องช่วยกันการ์ดอย่าตกก็ต้องตั้งแขนไว้ทหารก็การ์ดไม่ตกนะ เขาก็พร้อมอยู่ตลอดเวลา ก็ พบกันในคลิปต่างๆครับ สวัสดีครับ
โควิดแรงได้ยิ่งกว่าโควิดทำคนวิกลจริตไม่ว่าจะติดไม่ติด ย้ำเตือนเพราะเห็นเป็นเพื่อนสนิท ตอนนี้อย่ามาใกล้ชิดห่างหน่อยถอยนิดสองเมตร